อ่ะเลย สำหรับพวกกัน พวกสิบวชกะโกนหัวซะมื้อนี้ โกนหัวแล้วก็เลือกผ้า ตามความสูงความต่ำมันแหละ หมู่พระพี่เลี้ยงก็เบิ่ง เลือกผ้า เอาตามความสูงความต่ำ แล้วก็เอาผ้าเก่าออกมาฝึกหัดคล้องผ้าห่มผ้า ฝึกกัน เท่าใดล่ะหกเนาะวันที่สิบหก บวชอีกหกคน วันที่สิบหกบวชหก เป็นเป็นหลวงตาเฒ่าผู้หนึ่ง บ่ต้องเปลี่ยนสุดดอก บ่ต้องเปลี่ยนอันพวกนอกคนมันก็มาโกนหัวซะ แล้วก็เลือกผ้าให้มันเหมาะสมกับตนเอง พระพี่เลี้ยงเพิ่นนั่งเลือกให้ดอก แล้วก็พากันมาฝึกหัดห่มผ้าคล้องผ้า วันที่สิบหก ผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพร่วมเป็นมา แต่ว่าอย่าขอหยังเป็นมาซื่อๆโลดเป็นมาเฉยๆ ห้ามขอ การบวชก็บ่ได้แม่นว่าบวชเข้ามานี่สิวิเศษเลยเด้ บวชมาแล้วเราก็ ศึกษา ศึกษาพระวินัยเพราะพระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวชบ่แม่นรักษาธรรมดาเด้ รักษา การคำการกระทำคำพูดของเราเองการเดินการกินการไปการมา รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นหนึ่งเดียวกัน รักษาหมู่คณะ ที่อยู่ร่วมกัน ถ้าเฮาเฮ็ด ปฏิบัติเป็นแนวทางอันเดียวกัน แม่นพระมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็บ่ทะเลาะทุ่มเถียงกันเด้ ถึงแม้นว่า สิมีกิเลสเต็มหัวของไผของมันอยู่ก็สร้าง แต่ว่าด้วยกฎระเบียบวินัยที่เพิ่นวางไว้แล้ว เฮาจึงเฮ็ดเป็นสิ่งเดียวกันคือบ่ต้องถกเถียงกันเลยแต่รู้อันเดียวกันแล้วก็ยอมรับในอันเดียวกันกับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบเดียวกัน นั่นแหละแต่เฮ็ดตามระเบียบเดียวกันเป็นธรรมดามันต้องฝืนความรู้สึกเก่า คนเฮามันชินตอนที่เฮาบ่ทันได้บวชก็ดี ชินในการกระทำคำพูดเฮ็ดไปตามใจเฮ็ดไปตามกิเลส เฮ็ดไปตามความต้องการของเจ้าของอยากเว้านั่นได้ก็เว้าอยากว่าอยากเฮ็ดอยากฮ้องร้องเพลงอยากเต้นอยากกระโดดอยากนุ่งห่มนุ่งใส่ไปบ่ได้แล้วแต่ มันคือของเก่าที่เฮาชินมา ที่นี่ บัดนี้เฮามามาถือของใหม่ พระธรรม และวินัยนี่เป็นของล้ำสมัยเด้บ่แม่นล้าสมัย บ่แม่นของเคยชินบ่แม่นเฮาชินเด้ เฮาชินน่ะกองกิเลสนั่นแหละ กิเลสวัฏ อยากได้นั่นอยากได้นี่กรรมวัฏการกระทำของตนเองเฮ็ดไปตามที่ตัวเองอยากเฮ็ด แล้วสุดท้ายมากับวิบากวัฏก็รับกรรมของเจ้าของเอง ฉะนั้นถึงบอกว่าบทเขามาแล้วอันดับต้นแรกหลวงพ่อเน้นย้ำให้ศึกษาพระวินัยอ่านเอาในอริยวินัยเพราะว่าแจกทุกองค์อยู่แล้ว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความรักษาหมู่คณะที่อยู่ร่วมกัน เป็นการรักษาหมู่คณะที่อยู่ร่วมกันแม้นมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็สร้างได้เพิ่นบ่ทะเลาะกันเด้ แม้นจะมีกิเลสอยู่ตามความหยาบหนา บางของแต่ละองค์ก็ช่าง พระวินัยว่าแนวนี้เฮ็ดไปแนวนี้ นั่นแหละ ถ้าเฮาศึกษาเดียวกันล่ะมันก็บ่มีปัญหาบ่ทุ่มบ่เถียงบ่ทะเลาะกันดอก ส่วนความในใจเนี่ยกดข่มไว้ ผู้นั้นว่านั่นผู้นี้ว่านี่ เจ้าของล่ะไปหาว่าผู้อื่นความจริงมันนั่นน่ะ จังว่า ส่วนนั้นปรมัตถ์นี่เฮาก็ห้ามอยู่แล้วคือมันเพิ่นสิอนุญาตบ่อนุญาตก็ช่าง เออเพื่อความบ่ยุ่งยากของ ผู้เพิ่นมาอุปถากอุปถัมภ์ อย่าให้มันเป็นความเคยชินตัดออกซะ การ คือการคำว่า ผลไม้ที่เพิ่นห้ามมันมีเรียกว่าอัฐบาลอัฐปาละนี่แปลว่าน้ำยาไส้เด้บ่แม่นเอามากัดเอามาหย่ำกิน แต่ว่าถ้าสิกัดสิหย่ำกินได้นั่นก็คือหลังจากแจ้งเห็นลายมือจนเที่ยง ตะตะวันน่ะถึงหัว นอกนั้นให้สละออกซะ บ่ว่าสิเป็นหมักม่วงหมากมัด หมากม่วงหมากกอกน้ำหมาก ลิ้นจี่หมากลำไย หลายอย่างก็ดอก ตะกี้ ในพระวินัยเพิ่นเขียนไว้มีมีหมากม่วงเนาะ หมากม่วง หมากลิ้นจี่ หมากลำไย หมากสมอหมาก ขามป้อม แล้วก็หมากหยังอีกละลืมไปละ บางอย่างก็สร้างมาเนาะว่ามันมาอยู่เพื่อกินดอกเว้ยเนาะ ถ้าเลยเที่ยงเราสละออกเด้อบาดบ่บ่จะเอาไปกินอีก พอซะ นั่นแหละนานๆจังเว้าดอก แล้วก็ อีกจักน้อยก็กินอีกนะ <laughs> เออแล้วพวกเฮ็ดมาก็จะเฮ็ดมา เออ ต้องไปเฮ็ดมาดอกนี่เอาแค่นี้ยามเช้าที่เฮามีมาเท่าใดก็ช่างเฮาก็เก็บ กินนี่ ฉันนี่แต่แค่ว่าไม่ให้เกิน ตะวันตรงหัว บ่เกินเที่ยงเอาตะวันแหละเฮาจะเอาตะวัน เฮาเอาดวงอาทิตย์ซะตรงหัวนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ให้สละออกเด้อที่ค้างไว้อย่าให้มี อันนึงนี่มันจึงถกเถียงกันอยู่บางพวกก็ว่าคำว่ามะนี่ฉันได้หมดตลอดบ่แม่น รู้จักคำว่าอัฐบาลนี่ปาระแปลว่ายาไส้เด้ น้ำยาไส้ถ้าเลยเลยจากนั้นก็ไปเพิ่นให้คั่นเป็นน้ำแต่ว่าก็มีอัน ข้อยกเว้นว่าป่วยไม่สบายหรือเป็นโรคบางอย่างกระเพาะหรือว่ากินเข้าไปเพื่อยาไส้ซื่อๆเด้แต่ว่าต้องทำเป็นน้ำปั่นออกมาคั่นออกมาซะก่อนกรองออกมาซะก่อนเด้บ่แม่นมากินเป็นหน่วย เออมันก็เป็นอาหารดีๆนั่นเด้ เออคำว่ามะนี่มะพร้าวมันอิ่มเลยคือข้าวนี่แล้วเนาะมะพร้าวจังซี่ ข้าวม่วงกินอิ่มเลยได้คือกันนี่ล่ะ นั่นแหละมากหยังก็ช่างเถอะ ต่อไปนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเฮ็ดปฏิบัติเป็นอันเดียวกัน <coughs> ทางที่ผู้ ผู้เพิ่นบ่ทันเลยฮู้จักหยัง เออพวกเฮาอาจจะฮู้อยู่ บ่เฮ็ดก็มีเออหรือเข้าใจว่าเพิ่นอนุญาตก็มี พุ่นเด้ให้อ่านพระวินัยพุ่นเด้อ่านให้มันจบเด้อมันมีพุทธบัญญัติและอนุบัญญัติเข้ามาอยู่ นั่นแหละ ว่าให้อ่านตัวนั้น อ่านบ่อ่านก็สร้างเถาบานครับบอกไว้ซะก่อนว่าบางที่เห็นผู้มาผู้ผู้อยู่ก่อนเฮ็ดก่อน ก็เลยเฮ็ดไปตามกันเลยก็มี แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามากินเฮาบ่ได้เข้ามาอยู่เพื่อสิกิน พวกอันที่เป็นผลไม้หยังก็แล้วแต่เถอะ เที่ยงแล้วให้สละออกคือเอาไปส่งไว้ครัวโลดอย่าอย่าให้มีค้างไว้ แต่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนำ อย่างหนึ่งการใส่รองเท้าขึ้นมาในสถานที่ที่มีการทำความสะอาดอยู่ จังซี่ก็บ่ให้บ่อยากให้ ใส่รองเท้าที่เปื้อนตมเปื้อนหยังขึ้นมา เวลาเฮาทำความสะอาด นี่มีพระวินัยข้อนึงที่หลายๆคนบ่เข้าใจ เออ เท้าที่ไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดได้เช็ดถูเดินเข้าไปในทางที่สะอาดถ้ายังเป็นรอยเท้าอยู่เป็นอาบัติทุกกฎ เนี่ย เป็นอาบัติทุกกฎเด้อ หรือ อีกพวกหนึ่งกำลังถูอยู่ผู้หนึ่งกันยางเท้าเปื้อนขี้ดินขี้ดินมาโลดจังซี่เป็นอาบัติทุกอย่างก้าวเด้อเป็นอาบัติทุกกฎ และจังว่าให้พวกเฮา มันก็มีหลายๆอย่างในความกระทบกระทั่งกัน อย่างเช่นผู้หนึ่งถู ผ้าไม้ไม้ไม้ถูถูพื้นอยู่นี่เออบ่ทันได้แล้วล่ะผู้นึงก็ย่างมาเออผู้ถูอยู่น่ะอาจสิมองหน้า ผู้ผู้ย่างไปก็มีปัญหาหยังวะมันก็ไปจังซั่นเด้ ฟังดีๆเด้อนี่เป็นเรื่องส่วนโตแต่เรื่องพระวินัยเพิ่น เพิ่นให้เฮาเช็ดถูเท้าล้างเท้าเช็ดเท้าให้สะอาดเสียก่อนจึงขึ้นไป อย่าให้มันมีห้อยจังซี่นะแต่เขายังเฮ็ดอยู่กะแต่ว่า กะก็จะย่างไปหม่องเพิ่นเฮ็ดซะมันสิมองหน้ากัน เพราะอารมณ์ทางโลกมันเป็นของที่เฮาชินมันจะมีปัญหาโลดเนาะ เออ นั่นแหละถ้าเฮาเอาพระวินัยมารักษาเป็นสิ่งเดียวกันแล้ว มันสิบ่เถียงกันดอก เออจังว่า คือบางที่เฮาก็บ่รู้เพราะว่าเฮาบ่ศึกษา เออลักษณะนั้นนะถ้าเฮาศึกษาแล้ว ถ้าได้ความละเอียดดีแล้ว มันก็เข้าใจกันเองดอกว่าเออเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่เว้ย แม้นเฮามีความจำเป็นที่ย่างผ่านในจุดตรงนั้น เช็ดเท้าให้แห้ง สะก่อนเจ้าเท้าเปื้อนดินเปื้อนโคลนมา มาเหยียบของเพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วอะไรแม่นเฮ็ดแล้วก็สร้างเฮาก็ต้องเช็ดเท้าให้แห้งเพราะซั่นเพิ่นสิมี อ่างล้างเท้าเฮ็ดหยังซั่น แล้วมีผ้าเช็ดเท้าไว้เฮ็ดหยัง นั่นแหละ สำหรับมัน การทุกทุกมองนั่นแหละบ่ว่าสิบนศาลานี่หรือว่าสิเป็นที่พักล้างบาตร ของหมู่พระเฮา นะ แต่ว่านั่นก็สิพากันเทพื้นปูนเป็นที่ร่องรองเท้าก็ได้หรือสิพากันเฮ็ด แท่นว่างรองเท้าก็ได้ ไม้เฮาบ่อึดดอก เออ เฮ็ดเป็นแท่นว่างจากสองสั้นจังซี่ เออเอาเทปูนซะก่อนเทปูนซะก่อน แล้วก็เฮ็ดเป็นแท่นว่าง เฮ็ดทั้งสองฝั่งฝั่งนั้นและฝั่งนี้ เออมันเข้าออกทั้งใดทั้งสองฝั่ง นั่นแหละเพื่อความเป็นระเบียบเพื่อความอยู่ สันติเพื่อความอยู่ผาสุกซึ่งกันและกันเพื่อความบ่ตำหนิกันแต่เฮาเฮ็ดคือกันแล้วมันก็บ่มีแนวตำหนิกัน เออส่วนผลไม้หรือพากันเข้าใจว่าเป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์อิหยังนั่นน่ะ พวกสิเฮ็ดมาก็บ่ให้เฮ็ดมา เออ ส่วนที่มีอยู่แล้วเคยก็นี่ถ้าเฮาเก็บเฮาเก็บลงไปจากนี่ ก็ถ้าแม่นสิถึงเที่ยงแล้วปุ๊บ เอาไปคืนไปครัวเลย นั่นแหละ คือบางที่การรับสิ่งที่เป็นยาวกาลิกหรือสิ่งที่เก็บได้เจ็ดวันหรือ เอ่อไม่เกินเจ็ดวันนี่ยังกะ พากันหมู่หมู่เฮาศึกษานำกันแล้วก็ปรึกษาและคุยกันมันลงเป็นอันเดียวอย่าเอาความเห็นส่วนตัวเข้าไปเด้ เออให้เอาพระวินัยเข้าไปคุยกันเด้ อันนี้กาแฟถวายแล้ว ไม่ได้เกินเจ็ดวันจังซี่ถ้ามันเกินปุ๊บสละออกแล้วให้เณรมาไปเคนใหม่ก็ได้ดอกเณรเฮามีอยู่ ตัวมึนๆอยู่นี่แหละมันตัวนึงน้อยๆดอกบอกมันไปเคนให้ก็ได้ นั่นแหละพวกเณรใหญ่มันหูจักความแล้วมันไปอยู่ไผอยู่มันแล้วมันไป เรียนหนังสืออยู่จังซี่มันเขาก็ไป เรียนหนังสือเขาเขาก็ไปอยู่ตาเขาพวกเณรใหญ่นั่น นี่เณรน้อยตัวเดียวเอื้อนใส่ก็ได้อยู่ดอก <laughs> นั่นแหละนี่คือให้พวกเฮาเข้ามาในกฎระเบียบเดียวกันจังบ่ถกเถียงกันจังบ่ว่าให้กัน และการบวชบ่แม่นว่าบวชเข้ามาแล้ววิเศษเลยหรือรู้เลยบ่แม่น อีกอย่างหนึ่งการได้ยินได้ฟังมาเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า เกิดศรัทธาแล้วส่วนมากก็คือไปถือเอาเฉพาะยอดมัน ยอดมันว่าเพิ่นโอ้ยเพิ่นเก่งเด้ มีหูทิพตาทิพมีนั่นมีนี่คุณไปถือเอาแต่ยอดมัน หรือว่าอรหันต์นั่งซั่นนั่งซี่จังซี่ก็ไปถือเอาแต่ยอดมัน เอาแต่แนวอย่างที่เป็นผู้วิเศษนะ นะ ลักษณะนั้นแต่ว่า บ่ฮู้เบื้องต้นในการทำตนเอง ให้ถูกต้องเพื่อความ อยู่เป็นปกติ ปกติคือบ่ทะเลาะกันบ่เถียงกันบ่ตีบ่ด่ากัน ปกติก็เลยต้องเอาพระวินัยนั่นแหละที่เพิ่นบัญญัติไว้ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นหนึ่งอันเดียวกันเพื่ออยู่ความเป็นปกติผาสุก ให้ในหมู่คณะ ทั้งโลกก็เหมือนกันแต่เฮ็ดตามกฎหมายทั้งเบิด หรือเฮ็ดตามศีลห้า บ่เถียงกันบ่ฆ่ากัน บ่เถียงบ่ฆ่าบ่ลักบ่ปล้นบ่กี้กันเลยเด้ ลองเบิ่งแหน่ เออเฮ็ดตามศีลห้าเบิด นั่นจังซั่นแล้วแต่ของพระเพิ่นหลายกว่าเพราะมันมีหลายอย่าง เพราะว่าเฮาเป็นผู้นำทางความคิด เป็นผู้นำทางวิญญาณคือความรู้สึก เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ก็เลยต้องทำตัวที่ให้มันเป็นตัวอย่างเอ่อ เพื่อ ให้เกิด ความ เห็นจริงตามความเป็นจริงนั่นแหละ ถ้าเฮาปฏิบัติแล้วเฮาเอาความจริงออกมาเว้าแล้วมันก็น่าเชื่อถืออีกอย่างหนึ่งกิริยาภายนอกหรือรูปธรรมภายนอกที่เห็นเห็นอยู่นั่น เออเทศอย่างหนึ่ง ไปเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่เข้ากัน เห็นบ่ล่ะ เว้าอีกอย่างหนึ่งเจ้าของกันเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งมันบ่เข้ากัน เออระหว่าง มันต้องมีรูปธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์เนี่ยเห็นนำตัว บ่แม่นเอาแต่คำเว้า เนี่ยมันต้องประกอบกัน แต่ว่าบวชเข้ามาแล้วก็พากันศึกษาพากันอ่านเบิ่งเพราะว่านั่นคือเครื่องรักษาตัวเองถ้าเฮารักษาพระวินัย จึงเอิ้นว่าศีลก็ได้ ศีลหรือพระวินัย ครบสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วแม้นเฮาสิบรรลุหยังบ่บรรลุหยังก็ช่างเถอะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในขับขันภัยร้ายรอดได้ รอดได้ นั่นแหละจึงเรียกว่าธรรมหมายถึงเราทำตามความเป็นจริงไปแล้ว ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเมื่อมีเหตุการณ์คับขันอันตรายถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บเสียหายอวัยวะแขนขาบ่เป็นหยัง นั่นแหละมันมีความเกี่ยวของหลายอย่างที่ที่ ที่ดีที่เป็นแต่ปฏิบัติตามเพิ่นอย่าลืมว่า พระศาสดากับพระวินัยคืออันเดียวกัน เออ นั่นแหละ เมื่อเราล่วงไปแล้วนี่คือตายเพิ่นว่า ธรรมคือความจริงและวินัยนั่นแหละจะเป็นศาสดาแทนเรา ตถาคตผู้จะเดินทางเข้าถึงความเป็นเช่นนั้นความเป็นปกติความเป็นธรรมชาติ นั่นแหละ ความเป็นตถตาน่ะจากขละ เป็นสัตว์แหละเป็นธรรมชาติจึงว่าธรรมคือทุกคนให้ตั้งอยู่ในความจริงคือสัจจะ และวินัยนี่คือเป็นเครื่อง ปฏิบัติตนเองเป็นเครื่อง ก่อนจะพูดอะไรก็เบิ่งพระวินัยก่อนจะทำอะไรก็พระวินัยก่อนจะวิ่งจะเดินจะพระวินัยนั่นแหละเป็นเครื่องย่างก้าวเป็นเครื่องปกป้องตนเองเพิ่นถึงว่าธรรมและวินัยนั่นแหละจะเป็นตัวแทนเราศาสดาตถาคตนั่นแหละ แทนศาสดาคือพระธรรมและวินัย มันบ่ได้เว้ากันยากเด้ถ้ามันเฮ็ดอันเดียวกัน แล้วเหมือนกันกับเฮาย่างขึ้นมาปุ๊บรู้จักแล้วว่าเพิ่นกำลังทำถูความสะอาดตีนมันเปื้อนมันยังถ้ามีความจำเป็นสิเขามาหยิบเอาหนังสือหรืออันใดหนึ่งสิก็เช็ดให้แห้งซะก่อนจะมันมีห้อย จังซี่หรือเพิ่นเฮ็ดอยู่ก็อดเอา เออจะขึ้นมาเอาที่หลังอะไรดอกมันแล้ว ก็ได้ หรือที่ที่เฮาสามารถใส่รองเท้าแตะขึ้นไปได้ หรือบ่แตะกับเพื่อนคนก็มีอยู่ คือจัง โล่งล่างบาทโล่งล่างบาทโล่งล่างโล่งสันปนะจังซี่ แล้วก็ถอดรองเท้าล้างตีนก็ได้ถ้ามันมีตมถ้าบ่บ่เปื้อนก็ ถอดรองเท้าอย่าย่างเข้ามา เออยิ่งหน้าฝนจังซี่มันอะเละเห็นผู้นึงใส่ยางเขามันก็ย่างได้แต่ว่าจะไม่เห็นน้ำหลวงพ่อเด้ เออเว้นไว้หลวงพ่อผู้เดียว เออสิไปเฮ็ดคือหลวงพ่อบนทุกอย่างมันบ่ได้ต้นแบบกับเลียนแบบมันต่างกันอยู่ จึงเน้นหมู่บวชเข้ามาแล้วพากันศึกษาพระวินัยอย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งอ้าง เกี่ยวกับมรรคกับผลเกี่ยวกับว่าบรรลุนั่นเห็นนี่รู้นั่นจังสั่นจังสี่อย่าเพิ่งเอาไว้สักก่อน เออให้มันเป็นเอาเองซะ โอ้คำว่ามันเป็นเอาเองบ่ธรรมดาเด้ เออมันต้องเป็นเอาเอง เออบ่แม่นคิดเอาเองแล้วเว้าเอาเองตามคิดเด้ เออละความเห็นทั้งหมดที่เคยมีมา นั่นแหละแล้วสิ่งทุกอย่างมันสิปรากฏขึ้นมาเอาเอง เป็นเอง ธรรมที่เกิดจากจิตที่เป็นเองจังจริง ไอ้ที่ธรรมที่เกิดจากความคิดคิดเอาเองเราสรุปผลเอาเองน่ะบ่จริงมันตัว นั่นแหละ อันนี้จังว่าหลายๆอย่าง ที่พวกเฮานำอารมณ์ทางโลกมานี่ ให้ ศึกษาพระวินัยแล้วมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วการศึกษาพระวินัยเป็นการปฏิบัติธรรมการท่องมนต์สวดมนต์สาธยายต่างๆคำสอนพระเจ้านี่ก็เป็นการปฏิบัติอยู่แล้วการฟังกับปฏิบัติเดินจงกรมทำสมาธิด้วยการยืนเดินนอนนั่ง ได้ทั้งนั้นเป็นการปฏิบัติอยู่แล้ว เออแล้วก็ร่วมเข้ามาเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ ถูกไหมเป็นอย่างคือว่าเบิ่งความรู้สึก เออ บางคนเขามองหน้าซื่อๆก็ว่าเขาคิดหลายกับเจ้าของเด้ นั่นเกิดความรู้สึกวุบ มองหน้ากูหยังวะบ่พอใจ อารมณ์บ่พอใจเกิด บัดนี้ จะพึ่งตัดสินว่าเขาว่าให้หรือบ่ว่าให้ เออจะพึ่งว่าเขาย่องหรือว่าเขาด่า กลับมาเบิ่งความคิดเจ้าของซะก่อนนี่จะเอิ้นว่าเบิ่งความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง เออเป็นเพราะว่าเฮาละอารมณ์บ่ได้นั่นแหละอารมณ์พอใจและไม่พอใจนั่นแหละเฮาจึงเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดตามความเคยชิน พอใจกับไม่พอใจเนี่ยตัวพาเกิดพาตายก็เลยตัวเองนั่นได้พาตัวเองตัวเองหรือนำมาเอง เออเขาจะเว้าแนวใด ก็เหตุทั้งนั้นคือใบไม้กับลมพัดกันปอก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 นั่นแหม เออเขาเว้าแนวใดก็เป็นไปมันว่าแม้เรื่องข้อขาดบาดตายก็จะหยุ่งอิหยังกันนะ นั่นแหละละ <coughs> ละคือบ่นำเขามาคิดแต่คิดว่าสิละนั่นคือบ่ละ เออเพิ่มอันนั้น คิดไปคิดมาคลุกกลุ่นขึ้นยิ่งกว่าเก่าอีกโดยเฉพาะความโกรธนะอารมณ์ทางต่ำนี่มันฝังแน่นที่ยังต่าง อารมณ์ทางดีที่สิสละออกเพื่อให้เกิดความสงบเย็นใจเย็นของเจ้าของเองยาก มันอยากชนะ พวกอยากชนะแล้วพวกแพ้จักบ่ แพ้ไพ่แก่ตนเองแพ้ไพ่แก่ความคิดเจ้าของตัวเองแพ้ไพ่กับความเห็นเจ้าของ แพ้ไพ่แก่วัฏฏะสงสารแพ้ตัวเองเบิดนี่พวกอยากชนะ เฮาบ่เอาชนะเฮาบ่เอาแพ้แต่เฮาเบิ่งเข้ามาในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของเอง วิธีเบิ่งวิธีบอกกับบอกอยู่แล้ววิธีวิธีดูจิตก็เลยลมหายใจนั่นแหละ ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนา เออนั่นแหละดูไปดูมาก็เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นทั้งตัว ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นความรู้สึกจึงเรียกว่าเวทนา นั่นแหละ <coughs> เบิ่งกลับไปกลับมาก็เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความแตกดับเป็นธรรมดาเออสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ บ่ว่าต้นไม้ภูเขาบุคคลสัตว์สิ่งของแม้กระทั่งโลก แม้ความคิดตัวเองเกิดก็ยังดับ มันบ่แซ่อยู่จังซั่นเด้อ ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเด้อนะจักบ่ล่ะ มีผู้ใดคิดเรื่องเดียวมาแต่เกิดเท่าเดี๋ยวนี้อยู่บ่มันบ่มีเลยตามความเป็นจริงมันแล้วนะ แม่นเดี๋ยวนี้ก็สร้างแม่นมื้อเดียวก็สร้างแม่นนาทีเดียวก็สร้าง เออมันบ่ได้คิดแซ่อยู่เรื่องเดียวเด้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บความคิด นั่นแหละ ว่า หลักธรรมทั้งเบิด ที่สิพ้นออกจากธรรมคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือดูจิต วิธีดูจิตก็อาศัย ดูจิตก็ดูความคิดนั่นแหละ เออพยายามสังเกตความคิดเจ้าของ สิกขะหรือสิกขาก็แปลว่าศึกษานั่นแหละ เออเบิ่งความคิดเจ้าของประกอบกับลมหายใจ เออ ลมหายใจแล้วก็สิเห็นความรู้สึกดอก กายเวทนาลมหายใจเนี่ยคือกายในกายอันหนึ่งเมื่อเบิ่งเมื่อรู้สึกอยู่กับลมหายใจก็สิเห็นความรู้สึกอันเกิดขึ้นมีสุขมั่งมีทุกข์มั่งหรือ เจ็บปวดร้อนหนาวหรือของนอกทั้งนั้นแหละ เออแต่ว่าของในมันก็ซึมเข้ามาว่าพอใจกับไม่พอใจนั่นเองจึงบอกว่าเวทนาแล้วก็สิเห็นจิตเห็นความคิดเจ้าของเองแล้วก็สิเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละคือธรรมบ่ควรเข้าไปถือเอาแล้วสรุปลงทั้งเบิดเลยยอดแห่งวิปัสสนายอดแห่งความรู้ อนิจจังอนัตตา มีความเกิดมีความดับมันยังจีรังอย่างยืนจากอย่างเลยมีแค่เกิดมีแค่ดับก็สิไปถือเอาอย่างกับมันตัวเองก็ต้องตายอยู่แล้วไหม เนาะ นั่นแหละสิไปอยากให้ผู้อื่นตายเห็นอย่าง แต่ลือว่าถ้าพอใจ มันจะแสวงหาถ้าไม่พอใจมันจะผลักไสไล่ส่งทั้งสองอย่างนี่คือสิ่งเดียวกันเด้อ สองอย่างคือสิ่งเดียวกัน ถ้ามีความพอใจอยู่ความไม่พอใจก็ซ่อนอยู่ในหันแหละเนี่ยนั่นแหละอารมณ์ รวมแล้วคืออาสวะขยะนี่ มาร่วมยอดตัวนี้ แต่ญาณะแปลว่าญาณรู้เท่าทันสิ่งที่ตัวเองคล้องอยู่รู้ใดรู้ความคิด คิดเจ้าของนี่เด้เออ นั่นแหละ อย่าเห็นความคิดเจ้าของแล้วนั่นแหละหนทางเออ เมื่อจิตเห็นจิตแล้วมันก็เป็นมรรค มรรคกับผลอยู่ในการเห็นความคิดดับปั๊บเห็นความคิดดับปั๊บเออต่อไปต่อมามึงคิดไปโลดกูบ่คิดไปนะมึง เออนั่นแล้ว จังว่าฝึกเอานะวันนี้เว้ายอดก็เว้าได้ แต่ผู้ใดสิถึงยอดบ่ถึงยอดก็อยู่ที่ปัจจุบันขณะ ลมหายใจเข้าออกมั่งอยู่กับอาการปีติเป็นเครื่องอยู่มั่งเฮ็ดอยู่แค่นี้เฮ็ดจนตายนั่นแหละ ผู้ไปเฮ็ดเขาก็ตายคือกันล่ะเฮาเฮ็ดอยู่เฮาก็ตาย เออเฮาเนี่ย ตายแล้วตายเลยนะบ่กลับมาเกิดมาตายใหม่นี่เข้าใจบ่ล่ะเอ้าพอ